รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่านี่คุณผู้ชมป้ายด้านหลังผมนี่เห็นไหมฮะลิขิตไก่ย่างต้องบอกเลยว่าร้านนี้ตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับคุณพ่อมาดูมวยพูดตรงๆเลยมาดูมวยสนามมวยราชดำเนินนะครับก็หิ้วผมมาด้วยนะครับแล้วก็พามากินร้านนี้ลิขิตไก่ย่างตำนานแห่งร้านอร่อยนี่นะครับมีมานานกว่า60กว่าปีแล้วแต่ตรงนี้จะเขียนป้ายว่า52ไม่รู้ทำไมว่าเขียนว่า52เดี๋ยวลองไปถามข้างในร้านดูแต่ที่แน่ๆที่นี่เขาดังเรื่องไก่ย่างยาวนานมากเป็นร้านเดิมเจ้าเก่าที่เราควรแวะกลับมาชิมครับลิขิตไก่ย่าง
อาหารเราก็ทำตามสูตรบรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนโฉมใหม่แบบกระป๋องดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
พาไปชิมร้านเดิม
คุณผู้ชมวันนี้แวะกลับมากินตำนานความอร่อยนะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็กเนี่ยคุณพ่อเนี่ยคือร้านนี้เป็นร้านประจำเพราะว่าคุณพ่อจะมาดูมวยพูดตรงๆเลยมาดูมวยมากินมาเที่ยวแล้วบางทีก็ติดสอยห้อยตามเหน็บผมมาด้วยผมก็เลยมีโอกาสได้กินร้านนี้ตั้งแต่เด็กๆนะลิขิตไก่ย่างวันนี้นี่ทายาทนี่น่าจะเป็นรุ่นที่2แล้วพี่ใหญ่นะสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่ใหญ่นี่เขาบอกว่าเป็นคนคุมลิขิตไก่ย่างทั้งหมด
ก็ว่าได้
ว่าได้แหละ
ก็ว่าได้
โดยเฉพาะเรื่องของไก่
คำว่าไก่
ร้านนี้นะคุณผู้ชมเป็นไก่ย่างในอดีตที่ดังไปถึงเมืองนอกเลย
ใช่
นะฮะประเทศอะไรบ้าง
อเมริกาฝรั่งเศสนอร์เวย์สวีเดน อังกฤษแม้แต่ญี่ปุ่น
แต่ว่าในป้ายใหญ่ๆที่ขึ้นป้ายเหลืองๆเนี่ยผมบอกคุณผู้ชมว่าเขาเขียนว่า52ปีจริงๆมากกว่านั้น
เปิดตั้งแต่2499ครับ
2499โหรุ่นอันธพาลของเมืองเลย
นั่นแหละครับ
นะ
ขายครั้งแรกตัวละ8
ฮะ
บาท
ตัวละ8 บาทเขาบอกว่าไก่ลิขิตเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมือนคนอื่น
ใช่
ยังไงฮะ
คือเราจะเน้นเรื่องกระเทียมพริกไทยเป็นหลัก พอได้กินไก่ย่างจะรู้ว่ากระเทียมที่นี่โอ้ขึ้นมาก่อนแล้วความหอมของกระเทียมพริกไทยโดดขึ้นมาก่อนแล้วว่า อร่อยหอมมาก
อืม เห็นบอกว่าใครรู้สูตรอ่ะก็ไปหมักไม่เหมือน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ต่อให้รู้สูตรก็ยังหมักไม่เหมือน
ถูกครับ
เพราะว่ามันมีเคล็ดลับอยู่
ครับ
ผมเห็นมีลิขิตไก่ย่างที่อื่นเหมือนกัน
ครับเป็นพี่น้องกันพี่น้องกันครับ
เป็นญาติพี่น้องเป็นพี่น้องกัน อันนั้นก็คือที่นี่เป็นครัวกลางไหมฮะ
ตอนก่อนเป็นครัวกลางที่ส่งให้หมด
ต้องใช้ชื่อคำว่าลิขิตไก่ย่าง
ลิขิต เพราะคำว่าลิขิตเป็นชื่อพ่อ
ใช่ทีนี้มาพูดถึงเรื่องไก่บ้าง
ครับ
ไก่ที่อร่อยเนี่ยเขาบอกว่าที่ลิขิตไก่ย่างไม่ได้มีไก่แบบเดียว
ครับ
มีกี่แบบฮะ
มีสองแบบครับ
เป็นไงบ้างเฮีย
เป็นไก่บ้านย่างคือแต่บ้านนี้จะเป็นมีคอมีขา
อืม
แต่ส่วนไก่เนื้อจะเป็นไก่พวกที่มีเนื้อแต่ไม่มีคอและไม่มีตีน
อืม อืมอันไหนอร่อยกว่ากันอะ
เนื้อไก่บ้านจะเนื้อจะออกหนึบหนึบไม่เหนียวหนึบหนึบคือเป็นไก่สามสายนั่นแหละฮะเขาเรียกไก่สามสายแหละฮะ
ครับผม ไก่ดีก็ต้องมีน้ำจิ้ม
ใช่
เขาบอกน้ำจิ้มที่นี่ก็ไม่ธรรมดา
ถูกต้องครับ
เป็นยังไงฮะสูตร
สูตรน้ำจิ้มเราทำเอง
ครับ
เรามีสูตรพิเศษของเราต่างหากอีกทีนึง
เป็นยังไงฮะถ้าเป็นน้ำจิ้มนี่คือไง
สีดำก็เป็นหอมเผากระเทียมเผาพริกเผาแต่สีแดงก็จะเป็นกระเทียมสดกระเทียมดองอะไรอย่างเงี้ยฮะพริกสดครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยราคาเปลี่ยนไปแล้วสมัยนั้นเริ่มเปิดร้านตัวละ8 บาท
ตัวละ8 บาท
ตอนนี้ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้เวลานี้250 บาทต่อหนึ่งตัว
แล้วไก่ธรรมดา
240ครับ
240ส่วนอาหารอื่นๆเดี๋ยวนี้มีเพิ่มเติมเยอะแยะแล้วนี่ฮะ
ครับ
มีหลายตำเลย
ครับไก่มีไก่ย่างลาบหมูลาบเนื้อลาบกุ้งลาบปลาดุก
แล้วอาหารพวกเป็นจานๆให้สั่ง
อาหารจานก็เป็นพวกข้าวผัดหรือพวกผัดกะเพราราดข้าวมีหมดทุกอย่าง
แต่มาร้านนี้ห้ามลืมสั่ง
ไก่ย่างแน่นอน
ไก่ย่างครับต้องลิขิตไก่ย่างเท่านั้นโบราณมาก60 กว่าปีแล้วขอบคุณใหญ่ๆมากครับ
ครับขอบคุณครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน ขอให้รู้
มาแล้วคุณผู้ชมลิขิตไก่ย่างนะครับวันนี้เราสั่งเป็นไก่บ้านมาแล้วก็เฮียใหญ่ก็บอกว่าสูตรเนี่ยต่อให้คนรู้เนี่ยก็หมักไม่เหมือนนะลองเลยครับคุณผู้ชมนี่หยิบน่องเลย ขอกินแบบเปล่าๆก่อนนะวันนี้มาเพราะไก่โดยเฉพาะเลยกินแบบว่ายังไม่ต้องจิ้มอะไรเลย ร้อนๆแต่ตอนเด็กๆผมกินเนี่ยเป็นเด็กอาจจะกินไม่ได้มากแต่รู้ว่ามันอร่อยเพราะอะไรเพราะมันมีความ เผ็ดร้อนมันหอมเด็กกินไปอาจจะมีความเผ็ดพริกไทยนู่นนี่นั่นเพราะตัวเนื้อไก่เนี่ยมันจะมีกระเทียมมีพริกไทย มีสูตรที่เขาหมักมาแล้วมันหอม อย่างตัวเนื้อเนี่ยนะดูดิฉีกมา มันนุ่มอร่อยแทบยังไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยก็ว่าได้นะ เนี่ย กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วอ่ะแล้วมันจะเพลิดเพลินมาก มันไม่ได้ไก่ย่างที่แบบแห้งเกินไป มันไม่ได้แบบฉ่ำเกินไปมันจะอยู่ตรงกลางพอดีแล้วเนื้อก็จะนุ่มหนังก็จะหอมเนียนเวลาถ้ามาเนี่ยเขาบอกให้เอาเนี่ยประมาณ 2-3 หยดใส่ลงไปในน้ำจิ้มตัวสีดำๆเนี่ยครับแล้วก็คนนะครับก็จะได้รสชาติที่อร่อยกว่าเดิม ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากต้องมาลองทำเองดูนะครับชิมอย่างอื่นบ้างคุณผู้ชมมาแล้วสั่งมาแล้วก็ต้องชิมหน่อยซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ อร่อยเหมือนเดิมส้มตำไทยไม่เผ็ด อันนี้เป็นเบสิกคนกรุงอยู่แล้วนะฮะ3 รส เปรี้ยวหวานเค็มครบ แล้วส้มตำอ่ะกินให้อร่อยนะต้องเอาข้าวเหนียวจุ่มไหมลาบหมูฮะ โอ้อยากจะบอกเลยว่าคุณผู้ชมแวะมาเหอะ มีโอกาสแวะมานะ ผมไม่พูดอะไรมากฮะเทปนี้ มีเวลาว่างขับรถมาเลย ลืมไป กินไก่ย่างเผ็ดร้อนแล้วก็ต้อง ตบท้ายด้วยน้ำหยวนซะหน่อย ในเก๊กฮวยยิ่งชุ่มฉ่ำลอยหน่อยนะครับจะเปลี่ยนเป็นกระป๋องแล้วนะครับหยวนของเรานะครับแล้วก็วันนี้บอกเลยคุณผู้ชมมีเวลาว่างขับรถมาลองแวะมากินไก่ของลิขิตไก่ย่างดูแล้วคุณจะบอกว่า อร่อยจริงๆลิขิตไก่ย่างนะครับความอร่อยยาวนานนะครับยั่งยืนมา67 ปีแล้วแวะมาชิมได้นะครับร้านอยู่ไหนครับพี่ใหญ่
ร้านอยู่หลังสนามมวยราชดำเนินเข้ามา500 เมตรได้ไม่ผิดหวังความอร่อยลิขิตไก่ย่าง ยกนิ้วโป้งให้เลยว่าอร่อยจริง
ครับเปิดกี่โมงฮะ
เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง1 ทุ่มครึ่ง
แวะมาได้ทุกวัน
แวะมาได้ทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
วันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ลังด้วยนะครับหาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขาเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราติดสติ๊กเกอร์ไว้เห็นสติ๊กเกอร์นี้แวะเข้ามาได้ร้านนี้ต้องลองครับ
ไม่ลองไม่รู้ครับ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ
อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่า
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
นี่พี่พาผมมาร้านวันนี้ร้านสวยมากเลยนะ
ร้านนี้ชื่อว่า Folktale เป็นร้านที่แบบว่ามีรถเก่ามีอู่รถมีเค้กมีกาแฟ แล้วก็มีเป็นตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์นู่นนี่นั่นคือร้านดีมากอ่ะ
ซ่อมรถด้วย
ใช่
ขายรถด้วยอ๋อพี่เคยมาแล้วด้วย
ใช่
คุณผู้ชมผมนี่ไม่ไว้ใจพี่ตี๋อ้วน
รับรองเชื่อใจได้เอาเงี้ยเดี๋ยววันนี้ทายกันจะจะได้คือได้โดนคือโดนดีกว่า
ด้วยสัจจะของพี่นะแต่ลึกๆผมไม่เชื่อนะคุณผู้ชมช่วยดูด้วยนะ
พูดไปเลยว่าไม่เชื่อ
ผมเชื่อพูดกับพี่ผมก็ต้องบอกเชื่อไง
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าวันนี้ร้านโฟล์คเทลอย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า
อร่อยหรือเปล่า
EP นี้เรามาเช็คอินคาเฟ่ย่านฝั่งธนกันบ้างครับ กับ Folktales Cafe and Bistro คาเฟ่เท่ๆ ที่รายล้อมไปด้วยรถคลาสสิก อู่ custom รถ shop มอเตอร์ไซค์และของสะสมสไตล์วินเทจที่หนุ่มๆจะต้องหลงใหล มุมถ่ายรูปเก๋ๆที่สาวๆต้องหลงรัก และโซนของเล่นที่เด็กๆต้องชอบ ที่สำคัญเมนูที่นี่ดูดีมากๆ มีทั้งอาหาร กาแฟและเบเกอรี่ จะเป็นมื้อหนักๆ หรือมื้อชิลๆ ก็ฝากท้องกับที่นี่ได้เลย และที่พวกเราสั่งในวันนี้ก็คือ ข้าวผัดสมุนไพรปลาทู สปาเกตตี้ผัดพริกเกลือกุ้ง มาม่าผัดพริกแห้งทะเล และเมนู signature ของร้านอย่างโรตีพิซซ่าฮาวายเอียน ส่วนเครื่องดื่มที่อยากให้ลองก็มีอัฟโฟกาโต้ แฮปปี้เฟลอร์และแอปริคอตปั่น ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วไม่รู้ว่าจะสั่งอะไร ลองสั่งตามพวกเราก็ได้นะครับ ผมมาลองแล้ว มุมถ่ายรูปเท่จริง ของกินก็ดีสุดๆ ผมแนะนำร้าน Folktales Cafe and Bistro ให้เป็นร้านประจำของคุณได้เลย เพราะไม่ว่าจะมากับใคร ร้านนี้ก็ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนครับ
แล้วนอกเหนือจากเมนูที่พูดมาแล้วมีเมนูอย่างอื่นอร่อยหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ เราต้อนรับคนทุกกลุ่มเนาะหมายถึงว่าทั้งผู้สูงอายุวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งเด็ก
เมนูอย่างอื่นอร่อยหรือเปล่าถ้าเป็นผมจะแนะนำอะไรครับ
ได้เลย
ถ้าเป็นพี่ตี๋อ้วนจะเป็นกะเพราเนื้อออสเตรเลียค่ะ ใช่
แซ่บไงพี่
ชื่อมันอาจจะดูธรรมดาที่ร้านอื่นก็มีแต่ลองดูว่าทำไมเหมียวถึงแนะนำเนาะว่ามันต่าง
เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงในออสเตรเลียด้วย
แล้วของผมล่ะครับ
ค่ะลองเป็นโรตีพิซซ่าต้มยำกุ้ง
เยี่ยมเลยครับนี่โรตีพิซซ่า
ก็ไม่เลวนะ ถ้าเกิดว่าคนจะมารับประทานอาหารที่นี่นะมาเยี่ยมชมอู่รถอะไรนะร้านนี้อยู่ตรงไหนเปิดไปกี่โมงครับ
Folktales นะคะก็จะเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะก็จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะก็ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยบางแวก83 search location ก็ใน Google Map ก็เจอ
เจอเลยโฟล์เทลมีสาขาเดียว
ค่ะโทรมาก็ได้ค่ะ
search เลยโฟล์คเทลมาถูก
ใช
ของแท้ต้อง
่ค่ะ
แน่นอน
ที่นี่ที่เดียว
แต่มาแล้วอย่าลืมสั่งโรตีเนาะทำได้หลาย่เมนูเลย
ใช ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
มาแล้วครับของผมจานนี้ฟังดูอาจจะเหมือนธรรมดาเพราะชื่อของเขาคือกระเพราเนื้อแต่ต้องบอกเลยว่าดูสีสันและหน้าตาก่อนนะครับคุณผู้ชมข้าวปกติเรากินเนี่ยจะเป็นข้าวสวยข้าวหอมมะลิแต่ร้านเนี่ยเขาเอาใบกะเพรามาบดละเอียดครับและทำคล้ายๆซอสเพสโต้แต่เป็นซอสกะเพรานำไปผัดกับข้าวก่อนสีออกมาเขียวน่าทานแบบนี้ สีสันของข้าวลองดมลองชิมเปล่าๆดูโอ้โหหอมกลิ่นกะเพราครับเล็กๆแต่ว่าไม่ได้มากจนเกินไปคราวนี้เราลองเอาเนื้อออสเตรเลียมาบ้างนะครับมาวางบนข้าวกะเพราตัวนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับเคี้ยวไปแล้ว รสชาติดีความเผ็ดค่อยๆซึมแทรกออกมาสุดยอดเลยฮะ โอ้โหเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยกินไปเรื่อยๆเผ็ดเหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยผมลองเอาเนื้อทั้งหมดคลุกกับข้าวกะเพราดีกว่า พอคลุกเคล้าแล้วก็น่ารับประทานอย่างยิ่งลองกินดูเลยดีกว่า โอ้โหคุณผู้ชมใช้ได้เลยแล้วเนื้อที่นี่ไม่เหนียวติดฟันเลยนะเคี้ยวแบบงึบงับงึบงับได้อารมณ์มากโอ้โหความเผ็ดก็เผ็ดสะใจนี่ไงเจอลูกโดดเข้าไปเฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมต้องลองมาทานดูนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าที่นี่ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับเป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับเพราะฉะนั้นข้าวผัดกะเพราเนื้อออสเตรเลียจานนี้ผมว่าน่าลองสั่งมาดูนะครับแต่ก็ เผ็ดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับถ้าไม่กินเผ็ดก็บอกเขาด้วยนะฮะ หลังๆเริ่มข้าวคำน้ำคำแล้วที่นี่เนี่ยเขามีอาหารอย่างอื่นเยอะเลยนะครับแต่ถ้าสายกะเพราเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับโดยเฉพาะกะเพราเนื้อออสเตรเลียจานนี้โอ้โห อร่อยสายกะเพราต้องมาลองครับ
เมนูของผมในวันนี้นะครับโรตีพิซซ่าซอสต้มยำกุ้ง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 มาเต็มจานเลยกุ้งเต็มจานหน้าตาก็ดีชีสก็เยิ้มกลิ่นก็หอมผมยังไม่เคยเห็นพิซซ่าที่ทำมาจากแป้งโรตีเลยโอ้น่ากินมากเลยเขาให้มาครบเลยครับช้อนส้อมมีดที่ตักแต่ผมว่าอันเนี้ยเหมาะกับผมแล้วครับชีสก็เยอะดูสิเยิ้มๆเลยมาลองกันเลยดีกว่า กรอบนอกนุ่มในเคี้ยวหนึบหนับหนึบหนับจริงๆครับขอต่อแผ่นที่2เลยละกัน มันจะอร่อยอะไรขนาดนี้สร้างสรรค์จริงๆเอาแป้งโรตีมาทำพิซซ่าไม่น่าเชื่อเลยว่าแป้งโรตีเนี่ยเอามาทำพิซซ่าแล้วมันจะดีมากๆเลยกินได้ทั้งถาดเลยกลิ่นโรตีก็หอมกลิ่นชีสก็หอมแล้วมันเข้ากันดีอย่างแบบไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชมมันอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยครับโอ้ต้องต่อแผ่น3แผ่น4เอ้าหมดแล้วแผ่น5แผ่น6ผมรวมกันเลยแล้วกันครับพับเป็นแซนด์วิชกินเลยแล้วกัน คุณผู้ชมมันนุ่มกว่าเดิมอีก ชีสกับซอสต้มยำมันระเบิดอยู่ในปากเต็มๆเลยพี่ตี๋อ้วนจะว่าผมไหมครับถ้าผมจะสั่งเพิ่มอีกสักถาดหนึ่ง
พอเลยเปียวเบื้องหลังกินไป4ถาดแล้ว
ก็มันอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ให้คะแนนเลยวันนี้ ของพี่นะกะเพราเนื้อออสเตรเลียตัวข้าวนี่แนะนำให้ผู้ชมลองมาทานดูนะครับหอมอร่อยนะครับแล้วก็ตัวเนื้อก็ดีแต่ว่ามันอาจจะแบบว่าเรื่องของความเผ็ดอ่ะมันก็มีบ้างนะขึ้นอยู่กับความชอบยังไงอันนี้ก็คือให้4ดาวนะครับ
4 ดาวเลยเหรอพี่
4 ดาวเลยอีกดาวหนึ่งที่ตัดไปก็ตรงเรื่องของแบบว่าเผ็ดไปอะไรเงี้ยมีความเผ็ด
พี่จริงไม่ใช่ความผิดร้านความผิดพี่แหละเคี้ยวไปโดนลูกโดด ส่วนของผมนะครับโรตีพิซซ่าซอสต้มยำเอาเฉพาะกินหน้าเซตนะ2ถาดหลังเซตอีก3ถาด
โอ้โหไปบอกกันทำไมนะฮะ
คะแนนเนี่ยให้มาทั้งหมดเนี่ย5คะแนนครับ
5ดาวเลยเหรอ
5ดาว
โอ้โหให้5ดาวเพราะว่า
ซึ่งอันนี้พอเป็นโรตีอ่ะมันกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในเวลาเคี้ยวไปมันก็แบบหนึบหนับหนึบหนับ
อร่อยอร่อยอร่อย
กับซอสต้มยำด้วยนะ มันไม่เผ็ดจนเกินไปผมกินทั้งหมดอ่ะ5ถาดพี่ผมยังไม่ดื่มน้ำสักแก้วเลย
อันนี้ต้องบอกนะว่าคุณผู้ชมไม่ได้เข้าข้างเปียวให้5ดาวว่าเลยว่าเพราะเด็กก็กินได้
เด็กก็กินได้
แล้วมันอร่อยด้วยแล้วทำให้แบบว่าไม่รู้สึกแบบว่าโอ้โหแน่นอิ่มนะมันเป็นโรตีนะแป้งโรตีมันบางๆกินไปได้เรื่อยๆ
มันกินบางๆเรื่อยๆ
สุดยอด
ผมว่าเมนูนี้ดีต้อง
ดีใช่ไหม คิดราคาไว้นะวันนี้นะบอกตรงๆไม่มีการโกง มาทายเลยดีกว่า
เมนูโรตีพิซซ่าซอสต้มยำ
เท่าไหร่
<laughs>
การลงโทษคือ
เอาวาซาบิมาแปรงฟัน
คิดเองด้วยนะ ลงโทษเองทายราคาเองนะคิดเองด้วยนะแปรงฟันด้วยวาซาบินะ
เอาจริงๆอ่ะ นะผมคำนวณก่อน
กลัวโดนแปรงฟัน
กุ้งเยอะขนาดนี้นะพี่ทำได้ดีขนาดนี้ผมว่าราคานี้นะเข้าถึงได้159 บาท
เฮ้ย159เหรอ
ผมว่าริวเลนนี้แหละ
เรทนี้ขายขาดทุนตายนี่
เฮ้ยพี่ส่งสายตาใครวะเนี่ย
ไม่มี159ทายไปแล้วผมทายแค่169 บาท
เฮ้ยพี่
ไอ้แพงกว่าคุณ10 บาทพอเรียกเจ้าของร้านมาเลยดีกว่า
เรียกมาเฉลยเลยกันพี่
อ่ะโรตีพิซซ่าซอสต้มยำกุ้งจานนี้เท่าไหร่ครับ
อร่อยหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่าอร่อยมันจะอร่อยมันจะอร่อยหรือเปล่า
จานนี้นะคะ ราคา 169 บาท 169 บาท
พี่โคตรแม่นเลย
เป๊ะมากเลย
โอ
เป๊ะมากเป๊ะมากสาบานต่อหน้าไฟไม่ได้ล็อกไม่ได้มีรู้ราคาก่อนเลยเรื่องตัวเลขไว้ใจผมเรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสง
้
<laughs> อะไรนะเตรียมมาเองใช่ไหมแปรงสีฟันจากโรงแรมถือเลยจ้ะ <laughs> แล้วก็นี่วาซาบิใช่ไหม แปรงฟันด้วยวาซาบิเชิญนะครับถ้าทำหล่นนี่ผมมีอีกซองนะฮะคุณเปียวไม่ต้องเยอะขอแปรงขึ้นแปรงลงซ้ายขวาจบ <laughs> เอาทายเอง159เข้าไปด้วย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  เข้าไปด้วยล้วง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 นั่นแหละล้วงล้วงน้ำไหมน้ำไหมน้ำไหม โอ้พอสงสารสงสาร
ฝากช่อง VTV Out กับรายการอย่างอื่นอร่อยหรือเปล่าด้วยนะครับ
ร่วมสนับสนุนโดย ต้นตำรับเครื่องแกงไทย กนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ เป็นน้ำจิ้ม หมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขา สั่งได้ทางช้อปปี้และลาซาด้าหรือ add ไลน์ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนต้องการมารายการตี๋อ้วนชวนหิว ได้ข่าวว่าขออะไรก็ได้กิน วันนี้อยากกินปู
อยากกินกุ้ง
อยากกินปลา
บรรยากาศดีมาก อาหารน่าอร่อย ขอบคุณล่วงหน้า แต่ขอบอกว่าพวกข้าหิวเหลือเกิน
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้มีครอบครัวมาร่วมสนุกกับเราเป็นผู้โชคดี3ท่านพ่อแม่ลูกเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อหลีค่ะ
คุณหลี
ยุ้ยค่ะ
คุณยุ้ย
เล็กครับ
คุณเน็กนะครับทั้ง3ท่านนี้เป็นพ่อแม่ลูกกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
มาร่วมสนุกกินฟรีกับเราต้องบอกเลยว่าวันนี้เราจัดให้ตามคำขอเลยอยากกินเลยฮะ
อยากกินปูค่ะ
กุ้งลายเสือค่ะ
อยากกินปลาครับ
โอ้โหปลาอะไรดี
ปลากระพง
ได้เลยวันนี้จัดให้ครบเลยปูใช่ไหม
ปูค่ะ
กุ้งลายเสือปลากระพงเพราะวันนี้ผมพานะฮะทั้ง3ท่านมาร้านนี้ผมยังไม่เฉลยนะว่าร้านชื่ออะไรอยู่ที่ไหนแต่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองดูบรรยากาศร้านนี้ก่อนนะครับและที่สำคัญเนี่ยที่นี่เขาเป็นฟาร์มปูขาวด้วยบรรยากาศดีวัตถุดิบสดใหม่เพราะเขามีบ่อใหญ่โตนะฮะมีปลากระพงมีอะไรสดๆเลี้ยงเองเลย
แค่ฟังก็น้ำลายไหลค่ะ
เรียกได้ว่าวัตถุดิบอยู่หลังบ้าน
อือหือ
บรรยากาศดีลมโกรกเย็นทั้งวันนี่เรามาเนี่ยตอนนี้แบบว่าใกล้เที่ยงนะ
ค่ะ
ยังไม่ร้อนเลย
ใช่ค่ะ
ร้านนี้สุดยอดคุณผู้ชมเป็นร้านลับที่คุณควรจะรู้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันอ่ะไปดูเจ้าของร้านดีกว่าว่าวันนี้เขามีอะไรแนะนำให้เรารับประทานกับบรรยากาศดีๆแบบนี้บ้าง
สวัสดีครับผมหนึ่งครับเจ้าของ My Home Cafe and Bistro นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ My Home Cafe and Bistro ร้านเรา บรรยากาศเรียบง่ายเข้าถึงธรรมชาติ แล้วก็ ลมเย็นแดดอ่อนๆตลอดทั้งวันนะครับนอกจากบรรยากาศที่ดีแล้วนะครับอาหารที่นี่ก็เป็นฝีมือคุณแม่ของผมเองนะครับวันนี้ยินดีมากนะครับที่จะต้อนรับผู้โชคดีจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้เราได้เตรียม recommend เมนูที่รับรองว่าจะต้องถูกใจผู้โชคดีอย่างแน่นอนนะครับ อันดับที่1เลยนะครับปูไข่ผัดผงกะหรี่ซึ่งเราใช้ปูขาวของที่ฟาร์มนะครับอีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับแกงต้มส้มปลากระบอกและแกงชักส้มปลากระบอกครับฝีมือคุณแม่นอกจากนี้นะครับเรายังมีเมนูเสริมให้กับผู้โชคดีในรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับก็คือยำถั่วพูกุ้งสดครับปลากระพงทอดน้ำปลาและก็แกงคั่วปูไข่หน่อไม้ดองนอกจากนี้เรายังมีเมนูพิเศษอีกมากมายนะครับขอเรียนเชิญทุกคนนะครับ มาฟังเสียงนกเสียงลมเสียงน้ำและธรรมชาติ 100% ที่ My Home Cafe and Bistro ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
เย้ ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วตามคำขอเลยไหมอ้าวไหน
ได้กินแล้ว ตามคำขอเลย
ปลากระพงของคุณพ่อ
ครับ
กุ้งลายเสือของคุณลูก แล้วก็โน่นปูขาวของคุณแม่ <laughs> นอกจากนี้ไม่พอนะฮะเจ้าของร้านพี่หนึ่งน่ารักมากเขาฝากเสื้อให้คุณแม่ไปใส่ตัวหนึ่งไม่มีขายนะอันนี้ของ My Home โอ้ไซส์ใหญ่เลย
นี่เลยค่ะ ใช่ ค่ะ My Home นะคะ
นี่ My Home Cafe and Bistro
ร้านนี้อย่าลืมมาทานนะคะ
โอ้ยพอให้เสื้อชมใหญ่เลย
บรรยากาศดีมากเลยค่ะโอ้โห
โอ้ตายแล้ว พอให้เสื้อนี่อวยใหญ่เลย
ใช่
ดีไหมนั่งลมกกตลอด
โอ้ลมโกกตลอดเลยค่ะ
เย็นมาก
เย็นมากนี่ละสายตาจากอาหารไม่ได้เลยนะคะเนี่ยมันน่าทานมากเลย
หิวแล้วใช่ไหม อ่ะเอาข้าวเปล่าไปก่อน หิวแล้วเอาข้าวเปล่าไปก่อน ตายแล้ว
สุดๆเลยค่ะ
ดูคนแก่เลยสุดๆ
ใช่นี่ไง
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าร้านนี้ผมก็เพิ่งมาค้นพบนะครับบรรยากาศนี่ธรรมชาติ 100% วัตถุดิบนี่สดๆนะจากบ่อเลยนะครับแล้วก็มีลมโกกไม่มีร้อนโอ้โหบรรยากาศดีมากเขาเป็นร้านที่แบบว่าร้านลับนะครับออร์แกนิกปากต่อปากมีโอกาสลองแวะมานะครับที่ร้าน
My Home Cafe and Bistro ครับ
ครับผมเดินทางมายังไงครับ
ถ้ามาจากประชาอุทิศ 90 นะครับตรงเข้ามาในประชาอุทิศ 90 จะเห็นซอยใหญ่ๆเลยนะครับคลองสวนบ้านล่างเลี้ยวซ้ายเข้ามาในคลองสวนบ้านล่างประมาณ4 กิโลนะครับจะเห็นป้าย My Home Cafe อยู่ด้านหน้าซอยเลยครับ
ครับผมแล้วมาอีกทางได้จากเทียนทะเลนะคุณผู้ชมมาไงฮะ
วิ่งจนสุดทางเทียนทะเลนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลียบคลองสรรพสามิตตรงมาเรื่อยๆประมาณ10 นาทีนะครับจะเห็นป้าย My Home Cafe เหมือนกันเลี้ยวเข้ามาในซอยนะครับ500 เมตรถึงเลยเช่นกันครับ
เปิดกี่โมงครับ
9 โมงถึง 4 ทุ่มครับ
แวะมาได้คุณผู้ชมบรรยากาศดีสุดๆเลยอาหารก็ดีด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีผ้ากันเปื้อนนะครับจาก World Gas มอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับให้ทางร้านไปใช้1ชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
แก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas นะครับสามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณครับ